เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอมีคำมาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้ารักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีครับเมืองไทยดีๆวันนี้อยู่กับผมครับพัชระดวงสูงเนินวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวดีๆที่จังหวัดอำนาจเจริญชมวิถีชนบทอีสานบ้านคำพะตำบลคำพะอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ทอผ้าลายขิดแล้วนะครับซึ่งเป็นลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่นี่นะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ และเมื่อเรามาถึงที่นี่ครับเราก็ต้องมาทำความรู้จักกับผ้าลายขิดกันก่อนเลยครับซึ่งไฮไลท์ของที่นี่ครับที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้นั่นก็คือผ้าลายขิดที่ยาวที่สุดในโลกครับราวๆกว่า 2,000 เมตรเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยรายละเอียดเกี่ยวกับผ้าผืนนี้ครับตอนนี้เราก็อยู่กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำพะเรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมนายอุดรจันทบนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำพระแห่งนี้ครับ
ครับท่านนายกครับเริ่มแรกเลยอยากให้ท่านนายกได้เล่าถึงความเป็นมาของผ้าผืนนี้หน่อยครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรครับ
จากที่อำนาจเจริญ ได้ ยกฐานะเป็นจังหวัดอำนาจเจริญ
ครับ
กลุ่มแม่บ้านที่นี่ได้ส่งผ้าเข้าประกวด ที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรซึ่งเป็นผ้าขิด3ชิ้น กวาดรางวัลมาทั้ง3ชิ้นคือรางวัลที่1ลายตะขอสลับเอื้อ ที่2ก็มีขนตาควายกับลายพญานาคได้รางวัลมาทั้ง3ทำให้ประชาชนหรือข้าราชการ หน่วยงานต่างๆได้เห็นว่าคำพระเรามีของดีอยู่
อืม
นะก็เลย มีการ ยกเอาผ้าขิดนี้เป็นผ้าประจำจังหวัด แล้วก็ได้มีผ้าขิดสีม่วงขอสลับเอื้อที่ได้รางวัลที่1แล้วก็สีของพระสมเด็จพระเทพเป็นสีประจำจังหวัด
ครับ
และในเรื่องในวาระโอกาสที่ พระชนากาธิเบศรสมัยก่อนรัชกาลที่9ที่จะมีพระชนมายุครบ72พรรษา ทางจังหวัดก็เลยได้มีกุศโลบายที่จะทำของถวายท่าน โดยจะทำผ้าให้ยาวที่สุดที่ไม่มีใครทำ
ครับ
นะก็คือทำผ้ายาวที่สุดในโลกที่แรกคิดว่าจะเอา2กิโล แต่พอมาเขียนคำว่า2กิโลมันจะมีเลขศูนย์เยอะ
อืม
ก็เลยหา เลขที่เป็นมงคลก็เลยเป็น21999คือ 2,199.99 เมตร
ก็คือ 2,199.99เมตร
คือจะไม่มีเลขศูนย์เป็นเลขที่มงคลทั้งหมด
ครับ
นะครับขึ้นในช่วงปี 2540 เริ่ม โครงการนี้ได้เริ่มคลอดแล้วก็ได้ดำเนินการโดยมอบให้ทาง ศูนย์วิสาหกิจคำพระเนี่ยซึ่งสมัยก่อนเป็นศูนย์ผลิตผ้าขีดอะไรต่างๆซึ่งเป็นศูนย์เก่านะฮะได้ดำเนินการเป็นผู้จัดการทำซึ่ง มีการประชุมองค์กรต่างๆทั้งจังหวัดให้มาช่วยกันได้สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาทอผ้าขีดซึ่งมีเส้นยืนนี่ก็คือเป็นหมายความว่าเป็นเครือนี่นะฮะเส้นเดียวไม่มีการตัดต่อ
ครับ
กองเบอร์เริ่มเลยนะฮะแล้วก็มีเส้นพุ่งก็คือเส้นสลับแล้วก็ทำให้เป็นลายเท่ากับ พระชนมายุท่านคือ72พรรษา ก็คิดมาเป็น72สีและ72ลาย
ก็คือในผ้าผืนเดียวมี 72ลายเลย
ผ้าพื้นเดียว ครับ
อ๋อ
ไม่มีการตัดต่อ
ไม่มีการตัดต่อด้วย
ใช้ทอ กีตัวเดียว
ครับ
ก็เปลี่ยนกันคนมาทอคือทอครั้งละคนนะทอครั้งละคนตั้งแต่
อ๋อ
ชิ้นแรก ทำเป็นผ้าพื้นแล้วก็ มีคนปักนะฮะคนปักที่ปัก เป็นสะดึงสมัย โบราณเรานะ
ครับ
เป็นตัวแล้วก็ปักด้วยมือทั้งหมดทั้งเป็น ตัวหนังสือนี่นะฮะแต่ตาสัญลักษณ์อาจจะทำมาจากก็ปักไปทุกช่วงแต่ละลาย
ครับ
ในแต่ละลายจะมีช่องว่างแบบนี้ปักตัวหนังสือผู้อุปถัมภ์ผู้ใด
อืม
บริจาคอะไรต่างๆในวงเงินรวมกันทั้งหมดที่เป็นงบประมาณก่อสร้างเนี่ย 500,000 กว่าบาท 530,000
อ๋อ500,000 กว่าบาท
ครับผมสมัยนั้นนะฮะและสมัยปี
ครับ
40 นะครับก็ นำขึ้นทูลเกล้าถวายในช่วงปี 43 ซึ่ง ทางจังหวัดโดยท่านผู้ว่าและทีมงานนำขึ้นไปถวายท่านรัชกาลที่ 10เราเป็นคนรับแทนท่านนะในช่วงนั้น
อืมครับ
ก็ถือว่าเป็น ตัวที่ Amazing ตัวหนึ่งของบ้านเรา
Amazing ครับ Amazing มากกว่า2 ปีนี่ใช้ระยะเวลานานไหมครับในการทำ
การทำนี่เกือบ2 ปี
เกือบ2 ปีเลยเหรอครับโอ้โห
เพราะเราทำทีละคนไง
ทำทีละคน
คือการทอต้องเปลี่ยนกันคนนี้เหนื่อยก็เอาคนที่สองเข้า ทีแรกเอามาแต่ละตำบลอยู่นะ
ครับ
แต่ ความชำนาญมันต่างกัน
อืม
เพราะฉะนั้นทางตำบลอื่นก็เคยทอไม่มีใครชำนาญเท่ากับที่นี่เพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นต้องเอาคนที่นี่ทอทั้งหมดหมุนเวียนกันทอช่วยกัน นะใช้เวลาเกือบ2 ปี
โอ้โหใช้เวลาเกือบ2 ปีนะครับกับผ้า1ผืนเรียกได้ว่าสวยงามนะครับเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดข้างในผ้าอีกทีนึงและนี่ครับก็คือเรื่องราวของผ้าผืนนี้และนอกจากนี้ครับที่นี่ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมครับท่านนายกครับ
เกี่ยวกับผ้าขิดหรือเกี่ยวกับด้านอื่นๆอ๋อผ้าขิดนี่
เกี่ยวกับผ้าขิดนี่แหละครับยังมีอะไรที่น่าสนใจไหมครับ
ซึ่งผ้าขิดนี่ เราเคยเก็บลาย ไอ้ที่ทำ72 สี 72 ลายนี่ไม่เฉพาะเท่านี้เราสามารถเก็บลายได้ ว่ามี แบบมาเนี่ยเราก็เก็บให้อย่างเช่นมีลายของพระราชทานมาต่างๆเช่นลายตัวเอสรูปหัวใจลายตะขอวันวันอะไรต่างๆเราเก็บสามารถซึ่งลายนี้ท่านอาจจะทำมัดมีแต่ที่นี่คือผ้าขิดเราก็มา
ครับ อืม
ทำเป็นผ้าขิดนะครับเราก็สามารถทำได้หลายอย่างได้ให้เป็นลวดลายได้ตามที่เราจินตนาการออกมาแล้วก็ตามที่ มีภาพมาให้เรา
อืม
ทำ
โอเคครับ
ที่ทำครับ
งั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมมากนอกจากตรงนี้บ้างนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกมากๆครับสำหรับการให้ข้อมูลในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับประธานศูนย์วิสาหกิจชุมชนตำบลคำพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาพูดคุยในเรื่องของกระบวนการกว่าจะมาเป็นผ้าลายขีดที่สวยงามขนาดนี้ต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแม่ดาราครับ คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ครับพูดถึงสถานที่แห่งนี้หน่อยครับ คืออะไรครับ
คือตัวนี้เป็นศูนย์วิสาหกิจชุมชนตำบลคำพระนะคะ ที่นี่คือศูนย์เรียนรู้การทอผ้าขิดค่ะกว่าจะได้มาเป็นผ้าขิดของ
อืม
จังหวัดอำนาจเจริญของเรานี่มีขั้นตอนที่ยาวนานนะคะ เพราะว่าผ้าขิดของตำบลคำพระนี่เป็น สืบทอดจากผู้เฒ่าผู้แก่จากเป็นผ้าลายโบราณนะคะ
ครับ
ที่สืบทอดกันมา จากหลายร้อยปีเนาะค่ะแต่ว่าตัวนี้ค่ะเราจะมีขั้นตอนคือก่อนเราจะ
หลายร้อยปีเลย
เข็นฝ้ายดีดฝ้ายแล้วก็ เอามาปั่นแล้วก็เอามา ย้อมเปลือกไม้ย้อมด้วยสีธรรมชาตินะคะแล้วก็เอามาทำเส้นยืนแล้วก็เอามาปั่นหลอดแล้วก็เอามาทำขิดเป็นขิดเป็นลายขิด
ครับ อืม
กว่าเราจะทำขิดได้คือขิดนี้เราจะสะกิดที ละไม้ทีละไม้ที่เราทำอยู่นี้เป็นลายตะขอสลับเอื้อนะคะลายตะขอสลับเอื้อนี้เป็นผ้าลายประจำจังหวัดอำนาจเจริญของเราแล้วก็เป็นมี12ตะกอ
ครับ 12ตะกอ
ค่ะ12ตะกอกว่าจะได้12ตะกอนี้เราจะมีขั้นตอนคือเราจะนับทีละคู่
ครับ
สะกิดมา
อืม
จนออกมาเป็นขีด
ครับ
ที่สวยงามแล้วก็ กลุ่มแม่ๆที่มาทออยู่ตรงนี้คือหน้านา ตอนนี้หน้านาคือเราทำนาแค่อาทิตย์เดียวเนาะ
อ๋อครับครับ
ส่วนมากเราจะทำนาแค่อาทิตย์เดียวแล้วก็ส่วนมากผู้เฒ่าผู้แก่จะมาทอผ้าอยู่ตรงนี้คือกิจกรรมเวลาว่างค่ะ
ครับ อืม ก็คือเป็นกิจกรรม เวลาว่างก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่
ค่ะ อยู่ที่นี่แล้วก็ทานข้าวร่วมกัน
ทานข้าวร่วมกัน
ค่ะกลางวันตอนก็ตำบักหุ่งกินอะไรทอผ้าเสร็จแล้วก็มากินข้าวร่วมกัน
ก็คือเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพเลยที่สร้างรายได้ก็ว่าได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะคือให้ผู้เฒ่าผู้แก่มีรายได้เสริม
อืม
แล้วก็ลูกๆและหลานไม่ต้องไปทำงานต่างจังหวัด ของเราสมาชิกอยู่ตรงนี้จะมี10 คนแล้วก็ข้างนอกอีกตามหมู่บ้านต่างๆก็จะมี
ก็คือ นอกจากตรงนี้แล้วยังมีข้างนอกอีกด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
โอเคครับงั้นเราไปดูแต่ละขั้นตอนกันเลยครับว่าขั้นตอนที่ตั้งแต่บอกว่าย้อมสีเองทอเองยืดผ้าเองเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เราไปดูกระบวนการขั้นตอนการทอผ้าลายขิดแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้า ที่มีการนำผ้าลายขิดเมื่อสักครู่ มาดัดแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆครับ ซึ่งจะมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง มาร่วมพูดคุยกับผอ.พรวิไลครับ ท่านผอ.สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่แห่งนี้มีที่ไปที่มาอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็นำเรียนนะคะที่นี่นะคะเป็นศูนย์แสดงแล้วก็จำหน่ายสินค้าเราถือว่าใหญ่ที่สุดนะคะโดยเฉพาะ หน่วยงานสำนักงานพัฒนาชุมชนเราได้มาส่งเสริมที่นี่ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของการทอ
ครับ
ผ้าขิดที่เป็นผ้าขิดอัตลักษณ์ของจังหวัดอำนาจเจริญโดยเฉพาะที่เป็นที่ใส่นี่ก็คือผ้าขิดลายตะขอสลับเอื้อสีม่วงแล้วก็เป็นผ้าประจำจังหวัดเราด้วย
อืม ครับ ครับ
นะคะก็ จะเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ครบวงจรตั้งแต่กระบวนการทอนะคะการผลิตนะคะมาจนถึงกระบวนการแปรรูปจะเป็นศูนย์ที่รับ ซื้อสินค้าจากคนในชุมชนนอกจากจะเป็นของผ้าขิดแล้วยังรับซื้อผลิตภัณฑ์ของคนในชุมชนเนี่ยมาฝากจำหน่ายที่นี่ได้ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดอำนาจเจริญเรา
อืม
นะคะนอกจากผ้าขิดแล้วที่นี่คำพระนะคะยังเป็นแหล่งในเรื่องของการแปรรูปนะคะจากที่ทอมาแล้วก็นำมาสู่เรื่องการแปรรูปแล้วก็มาที่นี่มาเป็นแหล่งของการจำหน่ายนะคะโดยเฉพาะการแปรรูปที่นี่คำพระเป็นแหล่งผลิตแปรรูปในเรื่องของกระเป๋า
ครับ
นะคะที่ถือว่าเป็นสร้างชื่อเสียงให้กับคนจังหวัดอำนาจเจริญเราไม่ว่าจะเป็น ผ้าขิดผ้าขาวม้า
ครับ
นะคะหรือผ้าอื่นที่นี่จะเป็นแหล่งที่สามารถสร้างรายได้กระจายสินค้าให้กับคนในชุมชนได้อย่างมากเหมือนอย่างที่เราเห็นนะคะก็จะมีความ
อืม
หลากหลายนะคะส่งขายทั่วประเทศ
ส่งขายทั่วประเทศเลยโอ้โห
ใช่ค่ะที่นี่เป็นแหล่งที่ผลิตใหญ่มากนะคะของจังหวัดอำนาจเจริญเราแล้วก็มีหลายๆครอบครัวนะคะหรือสมาชิกช่างทอของเราเนี่ยสามารถที่จะกลับมาอยู่บ้านแล้วก็มีอาชีพมีรายได้ถือว่าเป็นการสร้างเศรษฐกิจฐานรากจริงๆที่นี่นะคะให้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้จริงๆเดี๋ยวเราดู
อืม ครับ ให้คุณแม่โชว์ตัวอย่างกระเป๋าสักใบหนึ่งดีกว่าโอ้โห
อันนี้นะคะอันนี้ก็มาจากผ้าขาวม้า
มาจากผ้าขาวม้า
นะคะซึ่งตัวนี้ก็เป็นกระแสแล้วก็อยากจะนำเรียนนะคะอำนาจเจริญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญของเรานะคะท่านว่าที่อดิศักดิ์น้อยสุวรรณท่านประกาศว่าอำนาจเจริญเป็นเมืองหลวงแห่งผ้าขาวม้านะคะก็เลยเป็นโอกาสทองของคนอำนาจเจริญเราด้วยในเรื่องของการส่งเสริมผ้าขาวม้า
อืม ครับ ครับ
นะคะแล้วก็มาแปรรูปให้เป็นสินค้าต่างๆที่หลากหลายขึ้นค่ะ
ซึ่งตอนนี้เสื้อที่ผมใส่อยู่ก็เป็นผ้าขาวม้าของที่นี่เหมือนกันโอ้โห
ผ้าขาวม้าของที่นี่ค่ะ เป็นผ้าขาวม้าย้อมคราม
เรียกว่า สวยมากครับสวยมากอันนี้ผมว่าต้องมีกับอีกสักตัวสองตัวแล้วครับตอนนี้
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปดูมีอะไรอีกบ้างครับในที่นี่
ค่ะตอนนี้นอกจากที่นี่แล้วก็จะมีสินค้าของคนในชุมชนซึ่งเป็นกลุ่มจักสานนะคะของเป็นชมรมผู้สูงอายุที่ก็จะอยู่ไม่ไกลจากเรานะคะตัวนี้ก็
อ๋อ ครับมีการจัดสรรด้วย
ใช่ค่ะก็จะเป็นส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชนด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่มาฝากขาย
ทีนี้ครับถ้ามีใครสนใจ อยากจะมารับชมผ้าขิดอยากมาซื้อผ้าขิดหรือว่าซื้อสามารถรับซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ สามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ก็สามารถติดต่อได้ที่ถ้าโดยตรงนะคะที่ศูนย์วิสาหกิจชุมชนคำพระที่นี่เขาเปิดทุกวันยังไงก็ฝากด้วยนะคะที่นี่ก็คือชุมชนคำพระเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งแล้วก็สามารถที่จะส่งเสริมในเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากเป็นชุมชนต้นแบบจริงๆนะคะก็อยากเชิญชวนให้เข้ามาซื้อมาอุดหนุนแวะมาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจกับคนในชุมชนด้วยนะคะ
ครับแล้วก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านผอ.พรวิไลมากๆนะครับที่มาให้ความรู้เดินชมสินค้ากับเราในวันนี้ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณ ครับหลังจากที่เราได้ไปรับชมขั้นตอนการผลิตผ้าการทอผ้านะครับรวมถึงเห็นถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มาจากผ้าลายขีดตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่แหล่งผลิตแล้วนั่นก็คือการแปรรูปกระเป๋าที่นำผ้าลายขีดมาผลิตเป็นกระเป๋าที่สวยงามซึ่งสามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับชุมชนบ้านคำพระมาอย่างต่อเนื่องครับซึ่งวันนี้เราจะร่วมพูดคุยกับคุณแม่สุริยันนะครับเป็นประธานกลุ่มแม่บ้านสตรีบ้านคำพระครับคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ครับลำดับแรกเลยอยากให้คุณแม่เล่าถึงที่ไปที่มาของกลุ่มงานนี้หน่อยครับ
ค่ะ แต่ก่อนแม่แต่งงานเสร็จแม่ไปอยู่กรุงเทพรับเหมากระเป๋าแฟชั่นนะคะไปอยู่ประมาณ10 กว่าปีแม่ก็เลย ย้ายขึ้นมาอยู่บ้าน กับยายค่ะก็เลยมาทำกระเป๋าพวกผ้าลายขีดผ้าขาวม้าค่ะก็ออกตลาด
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้สมาชิกเรามีอยู่36 คนค่ะทุกคนได้ทำงานกันทุกครัวเรือนค่ะ
ครับ
เอามารับงานไปทำก็คือมีแผนกนะคะเราจะเดินชม
โอเคครับ
ไปเลย เราจะเดินชมไปเลยนะคะอันนี้ขั้นตอนแรกก็คือเราจะทา กาวใส่โฟมเป็นแผ่นโฟมค่ะ ทาเป็นแผ่นๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะจะตัดง่าย แผนกเย็บนะคะ
อันนี้มาถึงแผนกเย็บแล้ว
ค่ะ อันนี้เราจะกลับแล้วที่เย็บเสร็จแล้วเราก็จะกลับผ้า
กลับมาก็จะได้แบบนี้
ใช่จะเป็นสี่มุมแล้วก็อันนี้จะไปตอกทีหลังจะเป็นสายหิ้ว
อ๋อใส่ที่หลัง
ค่ะเราก็เนี่ยค่ะ ใส่สาย
ใส่สายตรงแบบนี้
ค่ะ ใส่สายแล้วก็ตอกสายแล้วก็จะเป็นกระเป๋าหิ้ว
อ๋อก็คือเมื่อกี้ขั้นตอนแรกที่เห็นก็คือ
ทาโฟม
ทาโฟมก็คือสีดำตรงนี้เอามาใส่เป็นผ้าตัวนี้แล้วก็มาตัดเย็บใส่ซิปตรงนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ ผ้าตัวนี้ค่ะใช่ ใส่ซิปค่ะ
ก็เลยออกมาได้เป็น
แบบนี้ <laughs> ค่ะ
แบบนี้นะครับคุณผู้ชมโอ้ก็ หลากหลายขั้นตอนนะครับ
ค่ะ ก็รายได้ในชุมชนของเรานะคะก็ประมาณอย่างน้องเขาเนี่ยก็เขาไปทำอยู่ที่ครอบครัวเขาก็ได้ประมาณ 26,000 ก็คือทำพ่อแม่ลูกประมาณนี้ค่ะช่วยกันค่ะทุกคนมีรายได้ค่ะในชุมชนของเรา
ครับ ครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับที่ช่วยสร้างรายได้นะครับสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่ครับอยากให้คุณแม่ครับฝากช่องทางการติดต่อครับถ้าหากอยากได้กระเป๋าสวยๆแบบนี้แต่คุณแม่ต้องติดต่อได้จากทางไหนครับ
ค่ะ ค่ะก็ติดต่อคุณแม่สุริยันพัสุนินนะคะ ประธานกลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านคำพระค่ะ 089-668-3973 นะคะ
ครับก็สนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
และตอนนี้นะครับผมก็ได้ของฝากติดไม้ติดมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เรื่องราวดีๆในชุมชนแห่งนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเพราะชุมชนแห่งนี้ครับยังมีเกษตรทฤษฎีใหม่ไร่นาสวนผสมผสานเกษตรพอเพียงที่มีการจัดการบริหารพื้นที่ให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันต่อเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านโคกหนองนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกษตรทฤษฎีใหม่ไร่นาสวนผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ครับซึ่งที่นี่นะครับมีการจัดพื้นที่นะครับให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดตอนนี้เราอยู่กับคุณพี่คำพาชัยมาศนะครับที่จะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพี่ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงสถานที่แห่งนี้กัน
ครับผม
ลำดับแรกเลยครับอยากให้เล่าถึงที่ไปที่มาของเกษตรทฤษฎีใหม่แห่งนี้หน่อยครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรครับ
ครับผมก็เดิมที พื้นที่นี้เป็นที่นา
ครับ
ในพื้นที่2 ไร่ 2 งาน ก็เลย มาทำตามแนวพระราชดำริของท่านนายหลวงเพราะว่าขายข้าว1 ปีก็ได้หักกบลบต้นทุนแล้วก็ปีละ 5,000 กว่าบาท ก็เลย มาทำเกษตรทฤษฎีใหม่พอดีช่วงนั้นโควิดเข้า ก็ตลาดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดอาหารก็ไม่ค่อยมี
ครับ
ก็เลยมาทำตามในหลวงท่าน
ก็คือมาทำเองก็คือสวนตรงนี้เป็นของคุณพี่คำพาเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อก็คือเริ่มมาจากในช่วงโควิดที่ผ่านมาตรงนี้มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเล่าคร่าวๆสักนิดนึงครับ
โควิด ก็จะมีบ่อแม่พันธุ์กบบ่อกบรุ่นกบเนื้อ
ครับ
เป็นบ่อปลานิลบ่อปลาหมอ บ่อปลานิลแปลงเพศ แล้วก็บ่อปลารวม
โอเคครับงั้น
บ่อปลาดุก
เราไปดูข้างในกันเลยนะครับว่า จะน่าสนใจขนาดไหนงั้นเราไปติดตามกันเลยครับ โอ้โหมีตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
ตัวละ 7-8 ขีดตัวละ1 กิโลก็ได้ก็มีครับ
อันนี้คือจำหน่าย
จำหน่ายเป็นแม่พันธุ์กบ ก็มันจะมีตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่ง เราจำหน่ายไปคู่ละ400 บาท
อ๋อคู่ละ400 บาทถ้าใครสนใจก็
ครับผม
ติดต่อเข้ามาได้เลยใช่ไหมใช่โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูบ่อต่อไปเลยครับเพราะว่าตอนนี้บ่อเยอะมากเราต้องไปดูให้ครบทุกบ่อครับคุณผู้ชมครับ
ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม ครับผมไป ชมบ่อปลานิลเลยครับผม
อ่ะบ่อปลานิลกันต่อครับ
ครับผม จนเขาตั้งให้ที่นี่ว่าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตบ้านทุ่ง
อ๋อเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตบ้านทุ่งเลย
ครับผมอยากกบก็ได้กิน อยากปลาปลานิลก็ได้กินอยากปลาดุกก็ได้กินอยากอะไรก็ได้กินหมด
ครับ
ผักต่างๆไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อก็คือทำเอง
ก็เอาจากที่ฟาร์มนี่แหละ
ครับ
เอาจากที่โคกหนองนานี่แหละเขาซื้อแต่กบอยากได้ข่าตะไคร้ผักต่างๆเก็บเอา
เก็บเอา
แบ่งปันกันไปกินครับผม
แบ่งปันก็คือ ช่วยกัน
ช่วยกัน
นั่นเองครับ
ลดค่าลดรายจ่าย ครับผมแล้วก็เพิ่มรายได้ก็ถ้าท่านใดสนใจเบอร์โทรศัพท์
อ๋อ
0962157422 ทาง Facebook บ่าวคำพาแฟนเพจเกษตรรุ่นใหม่ครับผม
ครับนี่ก็คือช่องทางติดต่อนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับรับรองว่าคุณผู้ชมจะประทับใจเหมือนผมในวันนี้แน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่คำพาชัยมาศมากๆนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
และนี่นะครับก็คือเรื่องราวดีๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตำบลคำพระอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญครับผมหวังว่าทุกคนนะครับจะอิ่มอกอิ่มใจในการรับชมเรื่องราวดีๆในวันนี้แต่วันนี้ครับหมดเวลาลงแล้วผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
เที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ
สวัสดีครับ
เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
ราย